นี่
จนเมื่อย
โอ้ย อิหยังอันนี้ พี่น้องเอ้ย
ของมักน้องบอง
ปลาโถทุ่มเทขนาด
สบายดีเด้อ
สี่ส่วนซื้อหม้อใหม่ โดยสบายดีพี่ <coughs> มาแต่เช้าพุ่นบ่
โดย
เออได้จัก
โอเคจำฝนตก
ได้จัก จักสอบแล้วบ่เกี่ยวกับเฟซอย ฮะ
มีบ่โอ้
ไปอยู่บ่ ตามเบิ่งบ่ได้ไปดอกผู้สาวมาหาเทือน อยู่นี่แหละจ้ะ เห็นบ่ อ่าไปคนเดียวก็ได้เป็นหยังดอก
ได้บ่
ใส่ลองเนี่ย
แกะออก
หนาว
นาว
เอิดทำ
ทำ
โอ้ยกันฮู้อันนี้ก็บ่กินข้าวก็ดีเด้เนาะ
นั่งบ่ได้บอก
อืม อ่าโธ่พี่น้องเอ้ยเนาะเอาเปิดภาพมากกะโอ้โธ่ ฝนลิ้นเลยพี่น้องเอ้ย อ่าแข่งฟ้าแข่งฝนบานนี้ ว่าน้องกามาแต่บ้านพี่น้องเนาะสิเข้าไปหาพุ่นแหละบ้านน้องก็เลย พอโทรหาทาง ดินบล็อกแล้วพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังสิมา ก็เลยว่ามาหาทางบ่ตูนก่อนแล้วจึงเข้าไปหาน้องก็เลยเพราะว่าโทรหาทางเสี่ยบ่น้องแล้วเนาะซื้อดินบล็อกเฮ็ดห้องน้ำพี่น้องเนาะ อ่า โอ้บ่ได้มาหาทางบ่ตูนแล้วสิพาเพิ่นไปเลยนะบางทีเพิ่นคาเวียกบ่จักเนาะ อ่าถ้าคากะบ่น้องสิไปคนเดียว เอากราบทักทายสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเมิดสู่สู่คนบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทย ต่างประเทศกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวนงคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าใส่เสื้อกันหนาวกันหนาว หนาวแฮง พี่น้องเอ้ยเออ ฝนลินอ่าทาบ่ตูนเพิ่นมาแต่ เพิ่นไปซื้ออันนั่นพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นไปซื้อของกินพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นแข่งฝนไปแล้วบ่าวนงมาก่อน อ่าให้เพิ่นไปซื้อของกินครับเพิ่นว่าสิซื้ออิหยังให้ทาง อ่า กินกาแฟกาแฟ เดี๋ยวยังกิน จะบ่เอิ้นก็ขึ้นก็บ่ขึ้นดอก <laughs> จะบ่เอิ้นขึ้นเด้ อ่า ไปพี่น้องเอ้ยขึ้นเพื่อนบ่ตูนก่อน โอ้ย แข่งฟ้าแข่งฝนมา ขาจนเมื่อยแล้วนี่
อาจจะเมื่อย
โอ้ย อิหยังอันนี้ พี่น้องเอ้ย
ของมักน้องบอง
ปาโถทุ่มเทขนาด
สบายดีเด้อ ฮะ
ถ่ายเห็นอยู่ถ่ายแต่เบาๆเลย
เห็นคือกันมาสิเอิ้นอยู่มาสิหาใส่เครื่อง
<laughs> อย่าแล้วเออตอนนี้ก็ได้อย่างนักเนี่ยเบิ่งโว้ยไม่ยังดอก
บ่เห็นบ่นุ่งเดือดไป
<laughs> เห็นน่ะ เขาขี่รถคอยอยู่แต่ยังสายอยู่ อย่าแล้วอ่ะให้ทุ่มเทให้ผู้สาวสาว พี่น้องเอ้ยแข่งฟ้าแข่งคนเพื่อน้อง
เพื่อทุกคนนี่แหละ
นะ
<laughs> คือทุกคนนี่แหละ
ทุกคนบ่เออเพื่อน้องบองพุ่นของมักน้องบองบ่
มีของมักของมักน้องเพิ่น
อืม ใส่แล้วผู้สาวคือบ่ลงมาเอานี่ ไปเฮ็ดอยู่ครัวบ่นี่
ไปซื้อหม้อหม้อเก่ามันตายแล้ว
บ่ลงทุนซื้อหมออีก
นะ หม้อเก่ามันตายแล้ว
น้องบองมาแม่นี่ น้องบอง มาเอาแม่ไปแม่เพียดแม่นี่
โอ้ย
แข่งฝ่าแข่งฝน พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ย เห็นอยู่แต่บ่ได้จอด คือเทิร์นแลนไว้อะเด้ เออ เอาแม่นี่
กินแล้วบ่เขา
กินแล้ว
เกะได้ยังกิน
แก้ว
ได้ยังกิน
อ๋อโธ่
ไข่ปลาทู
ไฟไฟแต่งกิน
นี่
แม่ เฮ้ย ได้กินซีมือ
แม่ได้เรื่องเลยแม่กินซีมือแม่บ่
ได้กินซีมือแม่ย่าเนาะ
สบายดีแม่ โอ
นี่ได้ของมัก้เจ้าลงเอาไปเฮ็ดเลยเด้อ
ไปแม่ไปเห็นแม่
ไปชวน
นี่ว่าเจ็บไม่ปาก
สี่ส่วนซื้อหม้อใหม่
สบายดีเด้อ
โดยสบายดีพี่ <coughs> มาแต่เช้าพุ่นบ่
โดย
เออได้จัก
กาแฟจำคุณตุก
ได้จัก จักสอบแล้วบ่เกี่ยวกับเฟซอย ฮะ
มีบ่
โดย
โอ้สอบหนึ่งพุ่นเด้
ไว้เด้อ
เออ ไวเติบเนาะ สอบหนึ่ง เอาแม่
เฮ็ดกินตอนนี้เลยบ่
จักจะแล้วบ่เจ้าอยาก
เลย
บ่ทันอยากบ่ บ่ทันอยากบ่อิ่มแล้ว
โดยอิ่มแล้ว
อิ่มแล้วกินตะแลง เนาะล้างไว้ กินตะแลงบ่เจ้ากิน อ้ายเพราะว่าจะน้อยสิออกไปพุ่นเด้
ไปไปนอกก็ได้บ่
สิไปอยู่บ่ ตามเบิ่งบ่ได้ไปดอกผู้สาวมาหาเทือน อยู่นี่แหละจ้ะ เห็นบ่ อ้ายไปคนเดียวก็ได้เป็นหยังดอก
ได้บ่
อืม
คนอันเอานันมาส่งบ่
มาส่งแล้วแต่แบกผู้เดียวอ้ายแล้วแบก
ว้า
<laughs> โฟโต้นี่เก็บบ่ได้คือเก่าแม่นบ่ จะได้ออกมืออ่ะหยังยังเอาไปกินอยู่กับน้องบองเป็นหยังนี่
กินอยู่นี่แล้ว
กินเดี๋ยวนี้
อ่า กินกับพ่อกับแม่เลยเนาะกับแม่เลยเราเราก็บ่ทันกินเลยเราเคยกินอยู่บ่
เคยแล้ว
เคยแล้ว
เคยน้องซื้อมาตลอดเลย
อืม ไปล้างไว้ มีตู้เย็นบ่
บ่มีน้องก็บ่มีกันทุกคน ทุกคนทุกคน
อืม น้องบองก็บ่มีเราตุนก็บ่มีแต่บ่มีหยังดอกสิเปื่อยเนาะ
ถ้าได้ว่าตู้เย็น
ห้าพัน
ห้าพัน สามล้าน
อืม
สามล้านปลาย
ห้าพันตัวหกพันก็มีเจ็ดพันก็มีแปดพันก็มีหมื่นก็มี เอาตัวห้าพันก็ได้ห้าพันสี่พันก็ได้นะ ที่ซ้ำได้เนาะน้องบอง
โดย
เราตุนก็ซื้อให้เลย
น้องไปถามตอนนั้นก็สามพันเออสามพันละห้าพันนั่นแหละ
อืม ก็ซื้อให้เลยอย่างยังห้าพันบาท สามล้านกีบ เออ
มาเก็บกาแฟ เทือเดียวได้ตู้เย็นคุ้มเลยเนาะ
บ่ได้
เอากินกาแฟเธอเดียวก็ได้ตู้เย็นเลยจะเป็นยัง ซื้อให้น้อง
บ่ได้
เออ
<laughs>
สุดที่เทิง
เสือ
เอาตุบเดอยู่เฮือนบ่บ่เห็นเลยตุบ
บ่เห็น
ไผ
เพิ่นอายว่าจัก
ไผ
น้องตาย
อ้ายเห็นยังอีก
สายแล้ว
อ้ายพี่เอื้อย
งาน
โอ้ ยายยังพี่น้องเอ้ย แข่งฝนมาเลยพี่น้องเอ้ย โทรหาเลยเด้ทาง เอ่อเสี่ยวเพิ่นส่งสามร้อย สามร้อยห้าสิบ
แต่นั่นก็สามร้อยห้าสิบเรือบ่จัก
บ่เหลือเพราะว่าสี่เด้ทางพ่อเพิ่นให้เฮ็ดใหม่บัดนี้เราโทรตอนเช้า
สี่เมตร
สี่เมตรคูณสองเมตรห้า
สี่เมตรคูณสี่เมตรห้า
เออเฮ็ดใหญ่ๆเลยโลด
สี่เมตรยาวเด้พุ่น
ก็ยาวแหละเออแต่ว่าเพิ่นเว้าตามนั้นเด้เพิ่นสิเมาเลยเพิ่นว่า
มันสิเมาเลย
เออ ใหญ่กว่าห้องน้ำน้องก็น้องบ้องอีเนาะ
ไง
แต่เราก็ไปวางแผนเบิ่งแม่นบ่จะหน่อยบัดมางเลยแล้วเหมือนไปนี่ตางตางตาง น้องก็เลยบ่ได้ถ่ายนะ
เออฝนตกเนี่ยสิมาแล้ว ฝนเช้าก่อน
เพิ่นเช้าบ่แล้วเพิ่นเฮามางเพิ่นจักฮู้เด้ว่าซำใดซำใดกว้าง เพิ่นเองเด้ออกแบบเพิ่นเป็นสร้างเด้พอ ยิ้มเลยเนาะ โอ้ <laughs> ไผเฮ็ดกูกินให้ น้องบอง แม่ย่าบ่ เฮ็ดหยังกิน จะเฮ็ดหยัง ฮะ เฮ็ดหยังกิน
แม่ละแฮะ
น้องเพิ่นเฮ็ด
น้องชาย
แม่นบ่หรือว่าเจ้า
เอาตุบเฮ็ดว่า
บ่
อืม โอ้ให้เฮ็ดให้พี่อ้ายกิน <laughs> สุดยอดจ้ะ <laughs> มีแต่ตอนแรกอยู่ไปเนาะประมาณสามโมงแหละ หรือว่าสิอยู่นี่บ่
ตอนแรกเขาไปไปส่งน้องเด้อ
ส่งให้ได้กินอยู่นี่ กินอะไรจะไปส่งเนาะ
กินแล้วฝนตกเนี่ยมันจะประเทศแล้วกินแล้วก็ไปส่ง
อืม
แต่น้องก็มีเวียกมีงานมามื้ออื่นเด้อ เฮีย
มื้ออื่นจังมามื้อใดมันแดดไปแล้ว
แดดมา
อืม
มาเองนี่บัดนี้บ่ได้ไปรับเลย
อ๋อก็ไปไปหับเองนะเอาขี่รถไป
ย่าง ย่างมา
นี่บ่
บ่มีไปรับมันเช้านี่
เออก็ไปหับน้องสิไกลอิหยังเนาะ เออก็เอาใจแหน่เห็นว่ากะสิไกลอิหยังบ้าน อาหังกับบ้านห้วยดำเนาะบ่หมดติสิบลิตร ลิตรหนึ่งหมดบ่
ขีดหนึ่ง ขีดหนึ่งหมด
ครับเอาน้องขีดหนึ่งก็ยันหมด
เออ
เสสวน
งาน
มักบ่
มา เดี๋ยวมันจะจ่าย
อืม
กินแล้วไปกินกับเปียกอยู่พุ่นคือข้าวแห้ง
กินกี่ตัว ตัว
เดี๋ยวกินแล้วอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยว
ลูกบ่ แล้วแล้ว กินอยู่เพื่อน
อย่างก็มาเป็นคนเป็น
กินยัง
บ่โกเด้
ปะโถเนี่ย
ต้มไก่
บ่เฮ็ดหยัง
ฮะ
ต้มไก่บ่
ไม่มีไก่จะได้เป็นเอาต้มไก่
บ่
เราบ่ได้ถ่ายคลิปบ่
บ่แม่ไม่ได้ไก่
เกือต้มไก่ต้มกา
ตอนกินข้าวเราบ่ได้ถ่าย
บ่
โอ้คือบ่ถ่ายเลยโกเอ้ยนะ
อืมเรายัน
ตอนกินข้าวกินน้ำก็ให้เพิ่นเบิ่งว่าได้หยังกิน
บ่าวตูนตอนทับยังเนาะวะ
แม่นบ่แม่นบ่ตูนแม่
แม่เนาะ
อ่า
อืม มาบ่ทันดอกอ้ายคือเราจะบ่มา บ่สิซื้อข้าวปุ้นมาเลย
ตอนเช้าบ่ตก
อืม คนหลายก็นอนแล้ว บัดฮอดสิบ โมงแล้วตื่นบัดนี้ นอนพักผ่อนเอ้ามาเบิ่งบ่าวตูนปล่อยคลิปเอาแล้วไปแล้วบ่นี่ <laughs> คือไวว่าแท้
ว่าแบบเบิ่งฝนบ่ได้ตกก็เลยโทรหาน้องเพิ่นว่า
โอ้ เอาแต่เช้าพุ่น
แม่น
แต่จักโมง
ก็บ่แม่นแต่เช้าดอกประมาณเก้าโมง
เก้าโมง
อ่า
ก็เช้าแล้วซั่นเนาะ
เขามองเนี่ยจะเป็นตอกก็ไม่ได้เก็บ
เก็บได้หลายเติบเด้
ห้ามหลายตอบนี่ห้ามไม่ยั่งเขาปะ
นี่
เดียวเท่านั้นแต่ท้อง
จักคนเก็บ แม่ก็เก็บบ่
นี่ท้องท้องลูกเขา
บ่
น้องคนนี้
แม่ก็เก็บบ่
ไข่เก็บ
แม่ เก็บคือกัน
นี่ก็เอาอยู่กับผานี่
อยู่กับผ้า โอ้ไวเติบเนี่ย ไปเอาขึ้นขึ้นเอาขึ้น
ต้องเพิ่นก็ยัง
เอาขึ้น
คือดอกอำเด้อ ซื้อลงทุนซื้อมีดซื้อหยังอยู่เฮือนมีดไปใส่เบิดเสีย
ซื้อไว้หมดวันนี้
อ่าเอาไป บุญบุญบุญบานเลย
อืม
จักเมื่อบนบ้าน
พุ่นละเดือนสิบเอ็ด
เรา
บ้านน้องบองเด้เดือนใด
เดือนสิบสอง
เดือนสิบสองหรือเดือนสิบเอ็ด
อะไรงี้
ใช่ใช่
อยู่ตา
ทะเลทราย
ปลาเทิง
บนนะนี่ไปล่าง
เออเฮือนครัวไปล้างติ
อ่า
ฮะ
เฮ็ดกินหรือบ่
เอาเอาล้างไว้
อยู่ยังกินเลยอ่ะ
มันเหี่ยวเลย
เดี๋ยวไป
กินเลยรสบ่ไปอิ่มดอกคนกินน้อยเดียว
อ่าใส่ใส่เสื้อจ้ะ
บ่มีเฟซบุ๊ก
เสื้อโบกได้เสื้อใส่ใส่
นี่
นี่นะ
อำเอ้ย
เดี๋ยวเอาเกลือบ่ตูน
อืมเก็บ
ใส่ลองเนี่ย
แกะออก
หนาว
นาว
เอิดทำ
ทำ อ่า
ไป
<laughs> เฮ็ดกันนะ
เจ้าได้ไหนข่อยกินนะ
อ๋อ
อย่าให้ลูกไผ่กินนะจ๊ะ กินบ่
อ่า
บ่ <laughs> พี่น้องเอ้ยนี่แหละเฮือนเบาตูนเป็นยังไงเนาะเอฟ
ตูนว่า
ซี
สิซื้อแนวนี้ก็บ่บอกซื้อแนวนี้สิบ่กินข้าว
หืม อ้าวเพิ่นบ่ได้บอกบ่จะบ่ได้เบิ่งบ่คลิป
บ่ บ่
เอาตอนสิจบ
โทรศัพท์อยู่นำตูน
เอ่อตอนจบเนี่ยเพิ่นว่าสิไปซื้อนั่นก่อนของกินเสสวนให้น้องบองเพิ่นว่าไปถ้าแต่งก่อนเพิ่นบ่ได้บอกบ่
คันเพิ่นว่ามันสิบ่กินข้าวสิท่าอันนี้
เออก็อย่าแล้วนี่กินเลยเพิ่นบอกก็คักกันเด้เนาะ <laughs> เพิ่นบอกก็ทายกินอืมไปไปล้างใส่ประตูอยู่เทิงบ่
อ้ำเอ้ยอ้ำยกนั่ง
ไปล้างไปล้างไผอยู่เทิง
อำพรกับปิโก้
อำพรกับบ้าโก้บ่โตโอ้ไผไปหับ
ปิโก้เองสิครับ
เบาโก้ไปหับน้องพรป้าโมโหแท้ <laughs> แข่งกันบ่เจ้าวะฮะ <laughs> โดยสบายดีเออโดยโดยโอ้เบาโก้ไปหับเอาอืมผู้สาวผู้บ่าวไปหับเอาบัดนี้
เรื่องบนเรา
เสสวน
เรียกว่า
บ่ตูนบ่ได้บอกก็เลยกินข้าวก่อนเออ
เอาหา
อ้ายก็เบิ่งคลิปมันดอกเห็นเบิ่งคลิปจนจบเนี่ยจึงไปอาบน้ำอาบน้ำแล้วก็เข้าธนาคารพี่น้องเอ้ยเข้าไปเอาเงินน้องก็ได้นะ
หนาวเด้
ฮะหนาวบ่ธรรมดาแล้วยามนี้เนาะเดือนสิบเอ็ด สิบสองก็เริ่มมาเด้พี่น้องเอ้ยเริ่มหนาวเด้
ไปม่วงเอาเสียต้น
เห็นยัง
นี่
มีดเอาขึ้นเลยบ่
ขวบ่จักเอาขึ้นเลย
ต้นต้นเอ้ยอืมเอ้ยขึ้นเฮือนบ่ตูนเบิ่งบ่นี่แซ่ตูนเด้
โอ้
เอามีดมาเด้
เอามีดเลย
นั่นเด้มีดนั่นเด้เอาไหม
เฮ้ย
โอ้
คือตายนะ อย่าง ใช่ใช่แม่นมันหม้อเก่าตายแล้วมันตายหม้อโมใช่เลย หมอโอ
มีบ่มีดโอเคไปเลย
หนาว
เอาไปใส่เลยตอนนั้น
ฮะ
เอาไปใส่เลยตอนนั้น
อะไรกัน
เอาไปใส่เลยให้น้องก็เลยอืม
อ๋อ
หรือว่าเจ้าสินั่นก่อนอายสิเขาไปใส่ให้ก็ได้ เอามา
บัว
เจ้ากินไปซอกซีสวนอยู่นี่ กินบ่
เอา
ป้าให้ครูหักเขากินซีสวนไปหน่อยบ่น้องก็สิออกไป
ไปถ่ายกินน้ำบ่
ได้แล้ว
อืม
เวียกเด้อ่า จังหน่อยเพิ่นมาทันบ่มีไผได้อยู่หั่น
อืม
สบายดีเด้อบ่โก บ่โกสิไปนำบ่
โอ้เปียกเบิด ไปเก็บคุย
เด็ก เด็กเกิบโอ้เกิบของเขา
มีดเด้บ่มีมีดบ่
มี
โอ้แม่เพิ่นเอาไปแล้วหั่น
แม่นมีดอยู่เป็นครัวเลย
แม่เจ้าไปแล้วหั่นไปโลดไปล้างโลด สิไปอยู่บ่ อยู่นี่เลย
นี่นะเอออยู่นี่แหละ
อ๋อไปหาผู้สาวแต่เช้าพุ่น
ฮะ
หาผู้สาวแต่เช้า
บ่เศร้าเลยพูด ไม่แต่
เออ ไอ้ยายอาเรา แกงพ้นเลยเนาะ
เร็วเป็นเร็วแล้ว
อืม
เปียกเบิดคันบ่ฝนนี่ได้ลายอยู่คันฝนบ่ตกนี่ได้ลายอยู่เก็บกาแฟ
โอ้ เพื่อนเบาตูนไปหน่อยใหญ่เติบเพื่อนเพิ่นเนาะ ทางในก็
ตากาแฟเพิ่นได้ทางไหน
ฮะ
ตากาแฟเพิ่นได้ทางไหน
ตากาแฟอยู่บ่
เออเนี่ย
อืม ใส่
แหละ
เออ
อ่า
บ่เห็นหยังเลยมืดตึ๊บ
อ่า อืมคนละตู้ใช่ป่ะ
อืม
ก็นั่น
เออ สบายดี ตากาแฟเลยบ่
แม่แม่เปียกอยู่ลมมันไม่ได้
เออ อืมเปียก
ฝนตก อ่า
เปียกนี่เลย
เดี๋ยว
อืมโอเค ไปก่อนเด้อมันเด้อ
โอเคโอเคโอเคบ่ได้เข้าไปเลยเด้น้อง
ไปก่อนเด้อ เออหูอยู่
จะไปตอนแรงไปส่งน้องบองเพื่อน
<laughs> เอออยู่ในผู้สาวแหล้ว
เด้อเด้อ
โอเค ไปครอบแม่เพิ่นก่อน ออกไปก่อนเพิ่นยังไงเนาะ ไปเบิ่งเพิ่นขอคุณครัว โอ้ยฝนนี่ ใส่เสื้อกันฝนก็คือเก่าเลยพี่น้อง เอ้ย นี่หยังเอาเกิบเขาเลยบ่นี่ บ่
เนี่ย
เอาเขาเลยบ่นี่
ข้าว
ได้
ได้
เข้าเลยก็
<laughs>
ได้ได้
โอ้ขากเนาะ
ต้องนอนกัน
เป็นครัว
ได้
เป็นพ่อคือเด็กคับแคบ
ยังไง คับแคบ
แม่น
บ่คับดอกอันนี้
ก็ขับไม่ได้
อืม
เทิงเปื้อนแหละ
คนละนุ่งคนละเน่แล้ว
ส่ำนี้เลย เพื่อนมันนอกของหน้า ยังขี้ไผ่คือซองอัน
สั่งมาเจ๊
ว่า
ไผ่
คือซองอันขี้ไผ่สบายเพียงบ่
เออสบายเก่ง
สามพุ่นบ่
สาม
สาม
ป้
สาม
สามคนแล้วเมียก็สามแล้วบันไผ่
า
สามครอบครัว
เอาบัดเบาตูนเอาเมียอีเด้บ่ได้เอฟอ่ะนี่
ที่มุมหมูให้ยังมาไม่ดาว
ต้นมาเอา
<laughs> โอ้
อยู่บ้านเดียวแต่อยู่นี่
บนเดียวนี่
บ้านเอาไปไอ้รอด จ้าหมวยแจ๊
ว้ามาลายแท้เนาะ
ตาแจ๊เอง
เออ
ตันตา
หมูอ่ะตาตา
นี่ก็ขี้ไผ่พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็ขี้ไผ่
อ่า
อันนี้ก็ขี้ไผ่ยามหนาวสบายเนาะ
หากระบอลรวดนะจี
นี่
อืม
อาแตะ ไก่ไปดารอด
บ้านนะ อายเพิ่นอายอาตูนนี่กับบ้านอายนี่กับบ้านน้อง
อืม
ใส่กระถางอะไรหนัง
บนนี้อ้าย บนนี้น้อง
เออนี่อาย นี่น้องนี่อาย
เออ
เกี่ยวประชาธิปไตย
อันนี้เด้
อาย
อ้ายอีก
เอออายผู้นั้น
เออบัดเจ้าเด้อยู่ไสจ้ะ
หาไว้อยู่นี่
<laughs>
ได้
อยู่ใส่
เออ
ใส่ใส่ก็ได้
กันเพื่อน
เออ นี่ก็ไผ่บ่
ฮะ
ไผ่
ลูก
ฮะ
ลูก
ลูกสาว
เออลูกสาว
น้องบ่ตูน
เออ
เออ
เอาผัวแหละ
น้องน้องเอาพวกก่อน
เออนางเอาผัว
ป้าโต
นางเอาลูกสองคน
ปัด เอาลูกสองคน อืมสูบสูบบังพี่หน่อย โอ้ยบ่อยากถ่ายดอกเจ้าสูบบัง เออโอ้มีหมูอีกเด้
เออ
เลี้ยงหมูอีกเด้พุ่น
มันเลี้ยงหมูเลย
ดินมูโต้น
หมูออกเลย
ฮะ
หมูลังพูด
หมูออกแล้ว หมูบ่ตูน เออ
นี่โอ้ยมือสบายได้
เฮ็ดเป็นอยู่บ่ โอ้ยกันฮู้อันนี้ก็บ่กินข้าวก็ดีเด้เนาะ
ตั้งไปได้บอก
อืม
ไปแล้วกินเลย
เฮากินเต็มมักแม่นบ่ กินจนอิ่มมื้อนี้ อ้ายก็บ่ฮู้ไปเบิ่งในคลิปนั่นหม้อสุดท้าย สิไปซื้อเสสวนให้น้องบองก่อนเพิ่นว่าของมักเอาแหละ คือบ่บอกคิดว่า
กินมาปะ
หนึ่งเอาฮะ
อ่าน
อ้ายบ่ได้กินได้อ้ายสิไปเลย
หัน ก็มาเนี่ยแหละ
หืม พระเจ้าแล้วมีแต่ซาซองคู่พระเจ้าแล้ว อ่าคู่
กินมาป้าชมไปดิเลย
คู่บ่าวสาวเฮ็ดเพื่อเลยเฮ็ดเพื่อแม่เด้ ยินบ่ เฮ็ดเพื่อแม่เพื่อน้องกันเด้
เอา
ฮะ
เออวันนี้
อ้าวบ่ไม่
บางทีมาเสียมคำแหล้ว คันบ่เมื่อเด้ คันบ่เจ้าบ่เมื่อก็มาเพราะว่าสิไปเอา บอกให้น้องก็เลยก่อนเด้
บ่เมื่อ บ่มา
ฮะ เอาจะอยู่สามสี่คนมันจังม่วน อายมาบ่ม่วนได้บัด
ม้วน
<laughs>
บ่ม้วนใช่
ฮะ บ่มีคนหยอกบ่
โดย
<laughs> เออ พี่น้องเอ้ย บ่มีคนหยอกเลยก็ย้านมีแต่นั่งเบิ่งหน้ากันนะ แม่นบ่
โดย
โอ้ เกือบได้เข้ากล่อง ดีได้แต่เห็น บ่ได้เข้ากล่องแล้วน่ะ อืม กาแฟดกเนาะแบบอยู่แถวนี้เนาะ
ไปหาน้องก็ได้เลย
เออ ฮอดไซดินนี่ ฮะ
จะก็มาอีก
ฮะน้องก็เลยก็มา
โดย
เอาลงหินบล็อกได้สามร้อย อ้ายเอาลงมันสิพอดีนะ เมื่อยก้อนอย่าง สามร้อยก้อนมาเลย มื้อนานไผเอาลงน้องบอง
นั่นบ่
ด้วยเยือน
ก็เจ้าของเองเอาลง
เขาเขาเองบ่ลง
โดย
เฮาบ่ได้ลงบ่
เขาก็เอาลงน้ำ
เอาลงน้ำ
โดย
ตอนนี้ก็ให้น้องก็เลยกับพ่อแน่เนาะ อ่าแล้วก็อ้ายอ้ายบ่ได้เอาลงดอกมีแต่จับกองนั่นแหละ เจ็ดร้อยบางทีอ้ายสิแวะมาดอก
โดย
อืม แต่ก็เฮ็ดให้แบ่งให้แม่เพิ่นเด้เอื้อยเพิ่นเด้ อืมจะได้หลายแล้ว เกิดบ่เจ้าบ่ทันกินข้าวอันเออพี่แน่เนาะพี่น้อง กินแซ่บแน่ กินซ่านเด้ออ้ายไปก่อนเด้อ
โดย
จันรถเพิ่นมาแล้วปานนี้ เป็นจักโมงนั่น สะหนึ่งโมง โอเค ไปทาอยู่พุ่นนั่นแหละ สองสามโมงเพิ่นว่ามาสามโมงนั่นน่ะ นี่หนึ่งโมง ไป โน้ยเนาะ มื้อเจ้าก็เบิ่งเลย เมื่อก่อนเด้อ
โดยโดย โดย
อย่าสูบตอนนั้นเออ เฒ่าแล้ว
อยากสูบ
บ่แข็งแรงเด้
ชีวิตประจำวัน
ยินบ่บ่แข็งแรงเด้ แห้งเฒ่าชีวิตประจำวันบ่ เออบ่สูบเด้อ <laughs> จนได้บ่เห็นลูกไผ่เด้อเว้ย เป็นหวัดไปก่อนเด้อ
โดยโดย
เออค่ำบ่ได้สิมาไปก่อน <laughs> ไปพี่น้องเอ้ย โอ้ย ฝนลิ้นเลยนี่เปียกหมดแล้วบาดนี้ ไปพี่น้องเอ้ย แวะมาหาเบาตูนแต่เบาตูนบ่ได้ไปดอกบ่าวน้องสิไปคนเดียว เอ่อบ้านน้องก็เลยก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะไปนั่นแหละ อืม เอาบล็อกพี่น้องเนาะเฮ็ดห้องน้ำให้น้องก็เลยเพราะว่ามีทางผู้ใหญ่เพิ่นเอ่อทางพ่ออยู่ต่างประเทศพุ่นพี่น้องเนาะเออเพิ่นก็ โอนเงินมาทางบ่าวน้องพี่น้องเนาะตอนเช้านี่แหละโอนเงินมา เออ สี่โอนมาสองร้อยพี่น้องเนาะโอนเงินมาเอ่อช่วยเหลือน้องก็เลยก็เลยว่าบ่าวน้องก็สิเข้าไปเฮ็ดเอ่อห้องน้ำห้องในเพิ่นเพิ่นว่าแต่ว่านี่ฝนตกพี่น้องเนาะโอ้ยอกอยู่ เออว่าสิแทกว่าสิหยังนั่นแหละแต่ว่าจะเสียได้จักบ่พี่น้องเนาะคนเนี่ยนี่พอเฮาสิได้ซื้อซื้อบล็อกมาแล้วอันนี้สิซื้อทรายอีกพี่น้องเนาะ ทรายก็บ่มีรถเนี่ยสิเอารถตัวนี้แหละ อ่ารถอีแตนนั่นแหละรถตอกนั่นแหละรถวิโก้เบาตูนบางทีพี่น้องเนาะแต่บ่ตูนสิบ่ได้ไปดอกพอมีผู้เสียผู้สาวเพิ่นมาพี่น้อง <laughs> เกี่ยวกับพวกเพกินเลี้ยงผู้เสียผู้สาวเพิ่นก่อนเพิ่นว่า บ่าวนงไปคนเดียวก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเอาคลิปนี้บ่าวนงกล่าวขอขอบใจทางผู้ใหญ่ใจบุญ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะคลิปบ่าวนงแต่ต้นจนจบคลิปก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นดังสมปรารถนาความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าจะมีขอให้ให้มีลำดับรวยๆเฮงๆปังๆตลอดปีตลอดสะอย่าเจ็บอย่าจนอ่าพบปะความครัวเด้อสาธุพี่น้องเอ้ยเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดีพี่น้องเนาะไปบ๊ายบาย